สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับว่าเราอยู่ในรายการ Better Trade โฉมใหม่สำหรับรอบนี้จริงๆเป็นปีนี้ทั้งปีเลยนะจริงๆจะเป็นการนำรวบรวมความรู้ดีกว่าตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยนะครับเพราะงั้นเราจะสอนความรู้ย้ำนะว่าเป็นความรู้นะครับในของเก่าเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องมือใช่ไหมผสมผสานกับความรู้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสอนความรู้โดยที่เรียงตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยกันเราเจอกันเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบางอันตรงไหนที่ต้องแทรกตรงไหนนะครับก็แนะนำว่าเราสามารถไปหาเรียนพวกเครื่องมือเสริมต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ รอบนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาแบบต่อเนื่องเพราะงั้นอยากให้ คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ฟังนะครับ ติดตามกันแบบต่อเนื่องแล้วก็ผมผมเชื่อว่า ความเข้าใจโดยแบบการเรียงลำดับนั้นน่ะจะทำให้เรา เข้าใจความรู้เรื่องการลงทุนได้มากขึ้นสำหรับใครที่อยู่ในเทปนี้ถือว่าเป็นเทปแรกที่สำคัญมาก วันนี้โดยเบื้องต้นทุกคนนะครับก่อนทำอะไรโดยธรรมชาติมนุษย์เรานะมีความจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้ก่อนว่าเอ้ยสิ่งนั้นมันสำคัญกับชีวิตเราอย่างไงเราถึงจะเข้าไปใส่ใจมันเนื่องจากว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการลงทุนไงเพราะฉะนั้นนักลงทุน จำเป็นที่ต้องคิดก่อนเออฟังดูก่อนเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่ ทำไมเราต้องลงทุนด้วยวะเราไม่ลงทุนได้ไหมจริงๆแล้วมันก็มีบางคนที่จริงๆมีทรัพย์สินมากมายอยู่แล้วไม่ได้จำเป็นต้องลงทุนก็ได้นะแต่สำหรับบางคนที่มีทรัพย์สินมากมายแล้วเข้าใจว่าจริงๆแล้วทรัพย์สินที่ตัวเองถือครองนั้นในอนาคตจะมีคนต้องการ น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องฟังด้วยนะครับเพราะว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องถูกบีบให้ลงทุนบางคนไม่ได้อยากลงทุนนะแต่ว่าอาจจะถูกบีบให้ลงทุนยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะทำธุรกิจที่เอาไปแล้วเพราะว่าตอนนี้โลกเราไม่ได้ต้องการธุรกิจนี้แล้วคุณอาจจะต้องตกงานบางอย่างคุณธุรกิจที่คุณเคยสร้างเงินให้คุณมากมายตอนนี้มันอาจจะทำเงินไม่ได้แล้ว คุณอาจจะเอาไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ เหมือนกับว่าคุณเคยทำ ธุรกิจทีวีจอตู้สมัยก่อนอ่ะใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีจอตู้แล้วอ่ะจอแบนหมดแล้วเป็น แอล อี ดี นู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่ามันใช่แต่ว่าผมก็จะตอบไม่ได้นะไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยในธุรกิจอะไรที่มันมีอยู่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันจะถูกแทนที่แล้วมันจะหายไปไหมเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงการลงทุนมันสำหรับผมคิดว่ามันก็จำเป็นสำหรับทุกคนนั่นแหละแต่ขึ้นอยู่กับเราเข้าใจมันไหมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเรามาเรียนกันดีกว่าว่าทำไม เราถึงต้องลงทุนด้วยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในโลกทุนนิยมถ้าคุณอยู่ในสังคมนิยมพวกคอมมิวนิสต์ที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้นะโลกการลงทุนนะเพราะว่าคุณทำมากทำน้อยคุณก็ได้เท่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่าโลกทุนนิยมเนี่ยนะครับใครที่ เอ่อ ใครที่มีความเก่งนะสามารถ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้คนได้สามารถทำ supply ไปตอบสนองความต้องการของผู้คนได้เยอะคนนั้นจะได้เงินเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกลับไป นะครับคราวนี้เรามาเรียนกันเลยดีกว่า อ่ะ เราพูดถึงโลกทุนนิยมกันนะครับ ตึงดึงตึงดึง ผมก็ยังติดเขียนตัวเล็กนะ เอาละเดี๋ยวเราจะเขียนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> โลกทุนนิยม โอเค เราจะแบ่งเป็นสองส่วนใน part นี้เราแบบตั้งใจให้แบบเป็น part แบบ ดูเป็นโรงเรียนนิดหนึ่งนะครับ เหมือนพวกติวเตอร์พวกเราอารมณ์ประมาณนี้จริงๆผมเป็นคนชอบเขียนและนิสัยผมนะครับก็ ส่วนใหญ่จะจินตนาการเป็นภาพคิดเป็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเป็นคนชอบเขียนอ่ะ ตอนนี้ก็ตัวโตๆไปซะเลยอย่า เออนี่เลยอ่ะ supply โลกเรานะ พอเราพูดถึงเนี่ยนะครับ อ่ะอุปสงค์อุปทานนะครับ ก็ supply จริงๆสองอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อมันจำเป็นยังไงกับโลกทุนนิยมนะครับ supply ผมนึกถึงว่าโดยปกติแล้วพวกเราต้องการอะไรครับ ก็คือพวกสินค้าต่างๆที่เราใช้มากมายนั่นแหละ สินค้าต่างๆที่เราใช้มากมายยกตัวอย่างพวกโทรศัพท์ iPhone ก็ได้นะครับ การที่เขาจะทำสินค้า iPhone มาให้เพียงพอกับความต้องการนะครับ มันก็มีฝั่ง supply มีอะไรบ้างล่ะ ในการจะทำสินค้าเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีผู้คน จำเป็นต้องมีเวลาอ่ายกตัวอย่างนะจำเป็นต้องมีเงิน <laughs> จำเป็นต้องมีอะไรอีก มีที่ดินอ่า ตรงนี้เราเรียกว่าฝั่ง supply และเป็นฝั่ง ผมเรียกว่าฝั่งทรัพยากรแล้วกัน เรียกอย่างนึงเรียกว่าทรัพยากร ทรัพยากร ทรัพยากรมันก็จะมี ทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมันจะมี limit นะหรือมีข้อจำกัด ทรัพยากรบางอย่างเนี่ยใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรบางอย่างใช้แล้วหมดไปนะครับ เออ คราวนี้อันนี้ฝั่ง demand demand ก็คืออะไรครับ ความต้องการของคนนั่นแหละ ถูกไหม ความต้องการของคนนะครับ ลายมือผมขี้เหร่นิดนึงนะ คราวนี้ปกติแล้วเนี่ยในโลกทุนนิยมเนี่ยนะครับ คนเนี่ยจะได้สินค้าต่อเมื่ออะไรครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเราไม่สามารถเอาแรงงานไปแลกสินค้าได้โดยโดยตรงนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เราไม่สามารถเอาแรงงานไปแลกสินค้าได้โดยตรง โดยธรรมชาติเรา ในโลกทุนนิยมเนี่ยเราก็เลยคิดตัวกลางขึ้นมาตัวหนึ่ง สิ่งนั้นก็คือเงินครับ อ่า สิ่งนั้นก็คือเงิน เงินเนี่ยเป็นตัวกลาง เงินนี่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน ในการแลกเปลี่ยนใช่ป่ะ บางคนก็ทำงานอ่ะหาเงิน แล้วเอาเงินเนี่ยไปแลกสินค้าถูกไหมเออเนี่ยแลกเปลี่ยนกันไปมา บางคนก็เอาสินค้าเนี่ยไปแลกเป็นเงินนะ นะ มันก็วนเวียนอย่างนี้แหละ คราวนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นครับ ปัญหาในโลกทุนนิยมก็คือว่า supply ทุกอย่างเนี่ยทรัพยากรทุกอย่างหนึ่งเลยมีหมดไปมีเสื่อมค่าใช่ไหม ปัญหาคือทรัพยากรครับ มีหมด เออ เสื่อมความต้องการ คือความต้องการลดน้อยลงเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วยกตัวอย่างทุกทีวีในขณะตอนนี้ใครดูผ่าน YouTube อยู่นะครับคนก็ดูทีวีน้อยลงเนี่ยพวกสถานีช่องสามช่องเจ็ดอะไรพวกนี้คนดูน้อยลงเนี่ยคนก็ไปอยู่ในโลก YouTube มากขึ้นพอที่คนดูทีวีน้อยลงอ่ะโฆษณาก็น้อยลงถูกไหมรายได้เขาก็ลดลงเดี๋ยวอย่างถ้าวันหลังคนดู YouTube มากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยว ไปไปมาๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหากับ ธุรกิจนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มไม่ทำเงินแล้วก็เริ่มล้มหายตายจากไปนะเป็นธรรมชาติเหมือนพ่อค้าแม่ค้าในปัจจุบันในบางพื้นที่เนี่ย ก็อาจจะขายของน้อยลงแล้วเพราะว่ามันมีคู่แข่งเป็นขายของออนไลน์ขึ้นมา แทนที่ว่าหน้าร้านจะขายแล้วได้กำไรเยอะๆเดี๋ยวนี้หน้าร้านอาจจะไม่ได้กำไรเยอะนะเพราะว่ามันมีคนที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านอ่ะ ใช่ป่ะไอ้ทำเลที่ดินบางอย่างที่มันเคยเป็นที่ต้องการมันอาจจะไม่ต้องการแล้วสมมุติว่าเป็นห้างร้าน อยู่ในตลาดโบเบ้ที่คนเวลาจะนึกถึงซื้อของเสื้อผ้าเยอะๆต้องไปเดินไม่แล้วตอนนี้คนก็ดูผ่านเว็บไซต์ไม่ได้ไปเดินแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็ไปถึงร้านน้อย คนที่ตั้งร้านในโบเบ้เนี่ยก็ มีความต้องการน้อยร้านค้าอาจจะ ยอดขายน้อยลงรายได้น้อยลง กฎของโลกทุนนิยมคือทุกอย่างมีเสื่อมหมดเลยทุกอย่างมีเสื่อมหมดไปมีความต้องการหมดไปเลยแต่ปัญหามันเกิดตรงนี้ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าทรัพยากรมีมีจำกัดครับทรัพยากรมีจำกัดมีหมดหรือมีจำกัดนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งในในยุคเราเนี่ยอยู่ในช่วงประชากรขาขึ้นครับ คือตอนนี้ประชากรเราตายยากนะครับเพราะว่าระบบการแพทย์ดีก็ตายยากแล้วก็ยังเกิดอยู่เรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยมันคนเกิด คนเดิมยังไม่ตายเลยคนใหม่เกิดอีกแล้วคนเดิมยังไม่ตายเลยคนใหม่เกิดอีกแล้ว คราวนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ไงใช้ทรัพยากรมากขึ้นนะใช้ทรัพยากรมากขึ้นเมื่อต้องการใช้ทรัพยากรมากขึ้นแต่ทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัดถ้าเกิดว่าใครเคยผมแนะนำอย่างนี้นะใครที่มีโอกาสนะครับผมแนะนำว่า เข้าใจเรื่องโลกทุนนิยมเราไป search search รายการหนึ่งอะ search ใน YouTube นะใช้ชื่อว่าประมูลโหดตู้เหล็กเออประมาณนี้อารมณ์มันจะคล้ายๆโลกตลาดทุนเลยนะครับ อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ demand มากขึ้นแต่ว่า supply เนี่ยมีหมดไปเสื่อมความต้องการแล้วก็มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีช็อตที่ยังไงครับจริงๆแล้วทรัพยากรเนี่ยหมดลงครับ ทรัพยากรหมดลงในขณะที่ demand เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณยังต้องการอยู่คุณทำยังไงครับคุณก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อให้ได้สินค้าเท่าเดิม คุณก็เลยจำเป็นต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อให้ได้สินค้าเท่าเดิมสิ่งที่ มันคนยังต้องการอยู่สม่ำเสมอเลยคืออะไรครับปกติ ของกิน คนต้องการอยู่เสมอสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วข้าวแพงขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นกฎ basic เลยข้าวแพงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆผมกินข้าวตั้งแต่จานละบาทแล้วตอนนี้ก็สี่ห้าสิบจานเป็นพันเป็นร้อยแล้วเพราะงั้นข้าวก็แพงขึ้นเรื่อยๆของกินมีอะไรอีกที่แพงขึ้นเรื่อยๆ ค่ารักษาพยาบาล ยาเยอะอะไรเงี้ยแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนเจ็บป่วยมากขึ้นไงเพราะฉะนั้น เราจริงๆแล้วเลยก็เลยต้องการใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นธรรมชาติในโลกทุนนิยมเนี่ยความโชคร้ายก็คือว่าเงินเฟ้อครับ เงินด้อยค่านั่นเอง เงินด้อยค่าหรือว่าอำนาจซื้อน้อยลงอ่าเงินด้อยค่าแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันไปส่งผลยังไงกับชีวิตของผู้คนเงินเฟ้อมันไปส่งผลยังไงกับชีวิตผู้คนนะ เอาละ เราอย่างนี้เงินเฟ้อไปส่งผลยังไงกับชีวิตผู้คน ก็เราให้ดูสเกลนี้อย่างนี้แล้วกันนะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นเวลานะครับอันนี้เป็น จำนวนทรัพยากรแล้วกันนะผมใช้คำว่าทรัพยากรดีกว่าจำนวนทรัพยากรนะแนวตั้งเป็นจำนวนทรัพยากรนี้เป็นเวลาโดยธรรมชาติผู้คนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเลยนะจริงๆจะใช้ทรัพยากรน้อยแต่ว่าเวลาเมื่อเวลาผ่านไปเราจะต้องการทรัพยากรมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็พอแก่ตัวไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ตาย พอตายปุ๊บเราก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรแล้วเพราะถือว่าตายแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เราต้องการทรัพยากรมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุเราสังเกตเราก็ได้นะสำหรับใครที่ทำงานมานานเราจะเห็นเลยว่าแต่ก่อนเงินเดือนเนี่ยมันอาจจะน้อยมันก็เพียงพอเราก็ใช้ได้แต่พอเงินเดือนเรามากขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราไม่พอใช้สมมติแต่ก่อนเงินเดือน แปดพัน เอ๊ะทำไมอยู่ได้วะทำไมพอเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ๊ะทำไมอยู่ไม่ได้ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับให้เราเข้าใจว่าเออเฮ้ยเนี่ย แสดงว่ามันมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเงิน ปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเงินก็ดังนี้แหละมันก็คือเรื่องของเงินเฟ้อจริงๆเส้นสีแดงเนี่ยเป็นเส้นที่เมื่อเราอายุมากขึ้นเราต้องการใช้ทรัพยากรมากขึ้นแต่เนื่องจากกฎของเงินเฟ้อครับมันทำให้เกิดสิ่งนี้ อ่าทำให้เกิดสิ่งนี้ ในโลกทุนนิยมมันทำให้เกิดสิ่งนี้ตื้อ เลย อ่า ทำให้เกิดสิ่งนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเราต้องการทรัพยากรมันจะอารมณ์ประมาณนี้สมมติแต่ก่อนช่วง ช่วงเด็กเราอย่างเงี้ยเราสังเกตเลยเราต้องการทรัพยากรหนึ่งส่วนเนี่ยเราอาจจะใช้เงินแค่หนึ่งบาทเราก็แลกทรัพยากรได้ละหนึ่งต่อหนึ่งแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราต้องการทรัพยากรเพิ่มขึ้นเป็นสองส่วนแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้เงินสามบาทแล้วแทนที่ว่าแต่ก่อนเราใช้แลกหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย เราต้องการทรัพยากรสองส่วนเราต้องจ่ายเงินสามบาทแทนที่เราจะจ่ายสองต่อสองเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ใช่ละและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราต้องการทรัพยากรสามแต่เราอาจจะต้องใช้เงินถึงหกบาทแล้ว เรียกง่ายๆว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำร้ายเราอะ เงินเฟ้อเนี่ยมันทำร้ายเราทำให้เราเนี่ย ต้องใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคราวนี้ปัญหาคือว่า ปัญหาของคนที่อยู่ในโลกทุนนิยม ปัญหาของคนทั่วไป พยายามทำอะไรครับ พยายาม สะสมเงิน งานเข้าทันที เมื่อเราพยายามสะสมเงินนั่นแหละคือปัญหาคนทั่วไป ที่ไม่เคยลงทุนจะคิดแค่ว่าเฮ้ย เงินมันเฟ้อขึ้นเรื่อยแสดงว่าเราต้องเก็บเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็พยายามจะดิ้นรนพยายามเก็บเงินซึ่งจริงๆแล้วผิด ในโลกการลงทุนจริงๆแล้วไม่ได้สอนให้คน เก็บเงิน ในโลกการลงทุนจริงๆแล้วที่เราเข้ามาอยู่ในโลกการลงทุนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินนะ ต้องบอกงี้ ขออนุญาตย้อนกลับมาชี้เดิมไปมานิดนึงจะได้ไม่ต้องวาดใหม่ อ่า อ่ากลับมาที่โลกทุนนิยมเฮ้ยเวลาคนที่ลงการลงทุนคืออะไรการลงทุนจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่าเราเก็บเงินไม่ถูกหลักเพราะว่าถ้าเราเก็บเงินเนี่ยเงินมันด้อยค่าเรื่อยๆเพราะธรรมชาติคราวนี้คนที่ลงทุนเป็นคือเก็บอะไรครับ คือแทนที่จะสะสมเงินสะสมนะครับสะสมทรัพยากรครับ สะสมทรัพยากรเราจะสะสมทรัพยากรที่อนาคตคนจะต้องการขึ้นเรื่อยๆเช่นทรัพยากรที่มีหมดไปครับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ และเมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหมคนต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ คนก็จะต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อให้ได้ทรัพยากรเท่าเดิมครับยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนสุดคือที่ดินถูกไหมเพราะว่าคนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ดินมีอยู่อย่างจำกัดคนมันก็เลยซื้อที่ดินไงนึกออกใช่ไหมไม่ใช่แค่ที่ดินนะจริงๆถ้าเราไม่ได้ bias เราเข้าใจเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ดิน ยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าแบรนด์เนมดังๆใช่ไหมพวกที่แพงแล้วทำไมเฮ้ยกระเป๋านานไปทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆวะนาฬิกาหรูบางอย่าง ทำไมนานไปมันแพงขึ้นเรื่อยๆ อธิบายง่ายๆ อย่างเช่นพวกกระเป๋าบางอย่างทำไมเฮ้ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่ากระเป๋าพวกนี้ส่วนใหญ่มันทำด้วยแรงงานคน handmade แล้วปรากฏว่าแรงงานคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี พอแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ยบริษัทเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมาบวกค่าแรงเพิ่มเพราะฉะนั้นไอ้กระเป๋าใบเนี่ยพอคุณถ้าคุณซื้อช้าค่าแรงในการผลิตมันแพงขึ้นทุกปีกลายเป็นกระเป๋าแม่งก็แพงขึ้นทุกปีและด้วยความที่มันทำ handmade มันทำมาอยู่ ทำมีอยู่อย่างจำกัดและมันทำแบรนด์ดีตอนแรกมันทำได้โรงงานผลิตได้สมมติปีละ หนึ่งพัน ใบ และมันก็ต้องจ่ายเงินน่ะค่าแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าแบรนด์ดีคนแม่งต้องการเยอะขึ้นเรื่อยๆคนแม่งก็ไปซื้อไปซื้อและมีคนมันผลิตได้จำกัดไงแรงงานจำกัดไงแล้วค่าแรงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆสินค้ามีอยู่จำกัดเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะแพงสังเกตอะไรอีกสินค้าพวก limited edition อันนี้เอาแบบภาษาแบบเข้าใจง่ายๆอะไรที่มันเป็น limited edition เนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดมันก็ประมูลใช่ป่ะไล่แพงนี่คือกฎเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ demand มากกว่าและ supply มีอยู่อย่างจำกัดสิ่งนั้นดีงั้นแทนที่เราจะสะสมเงินไม่ล่ะครับเราจะสะสมทรัพยากรเพราะงั้นคนที่ลงทุนเป็นเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากหาเงินนะต้องเข้าใจก่อน mindset เขาไม่ได้อยากหาเงินเพิ่ม แต่ mindset คือเขาอยากสะสมทรัพยากรแทนเงินแต่เวลาที่เขาต้องการเงิน เขาจะเอาทรัพยากรไปแลกเป็นเงินเพราะอะไรเพราะว่าเงินเป็นตัวกลางและที่สำคัญทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมีเสื่อมค่าสมมติว่าคุณไปเก็บสินค้ารองเท้า limited edition อยู่วันดีคืนดีรองเท้าแม่งเสื่อมเว้ยแม่งเจ๊งกระเป๋าเก็บนานเนี่ยแม่งเจ๊งได้แม่งเก่าได้แม่งพังได้มูลค่าแม่งแย่ไปแต่บางอย่างที่มันไม่เสื่อมค่ามันอาจจะเหมาะกับการสะสมอยู่เช่นที่ดินอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยแต่ที่ดินมันก็มีหลักการเสื่อมนะเช่นเช่นที่ดินไหนที่ถูกข่าวลือว่ามีผีสิงอะไรอย่างเงี้ยนะมีดราม่าขึ้นมามีคนผูกคอตายปุ๊บราคาตกก็เหมือนกัน ความต้องการหมดปุ๊บราคาสินค้า drop เวลาคุณไปซื้อของถูกมากๆคุณก็ระแวงถูกไหมเฮ้ยเฮ้ยบ้านนี้ทำไมแม่งรอบบ้านแม่งขายตารางวาละห้าหมื่นทำไมตรงนี้แม่งขายตารางวาละสองหมื่น แสดงว่าแม่งมีปัญหาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏพอไปสืบปุ๊บ ปรากฏว่ามีผีสิงถ้าเกิดว่าพี่ซื้อเสร็จปุ๊บเอาหมอผีมาไล่ผีสำเร็จที่ดินปุ๊บพี่ได้กำไรเลย พี่แก้ปัญหาไล่ผีออกได้ demand คืนเหมือนเดิมปุ๊บราคาตารางวาละห้าหมื่นเหมือนเดิมอารมณ์ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการลงทุนทำไมเราต้องลงทุนอันแรกทำไมเราต้องลงทุนเพราะว่า เราเนี่ยเจอกฎของเงินเฟ้อความต้องการทรัพยากรมากขึ้นเราต้องการเงินมากขึ้นดังนั้นคนที่ลงทุนเป็นอยู่ในโลกทุนนิยมจึงบอกสะสมเงินนั้นคือคนโง่ถ้าเราสะสมเงินเนี่ยเราเสียเปรียบเพราะว่าเราเงินเฟ้อเฟ้อเฟ้อเราสะสมเงินแต่เพียงพอแต่พอใช้แต่ว่าเราจะ สะสมทรัพยากรที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในโลกเรามีอยู่มากมายเมื่อกี้พูดถึงสิ่งใกล้ตัว หุ้นบริษัทก็คล้ายๆกันหุ้นบริษัทก็คล้ายๆกันเพราะว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันดันมันดันทำสินค้าหรือบริการที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างในวันที่ผมอัดรายการนี้นะครับจริงๆหุ้นทั่วโลกนี่ลงระเนระนาดเลยนะแต่ว่ากองทุนหรือธุรกิจเกี่ยวกับพวก healthcare นั้นบวก คือจะบอกว่าตอนนี้มันเข้าสังคมสูงวัยคนแก่เจ็บป่วยตายง่ายเยอะแยะมากมายกลายเป็นว่าในขณะที่โลกแย่นั้นนะคนแม่งกลับต้องรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเป็นไง demand มาก supply มีอยู่อย่างอย่างจำกัดอย่างในประเทศไทยที่พี่ตูนไปวิ่งหา เอ่อหาเงินช่วยเกี่ยวกับพวกระบบดูแลรักษาประชาชนใช่ไหมรักษาพยาบาลเพราะอะไรครับหมอเราก็ไม่พออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่พอนู่นนี่นั่นก็ขาดแคลนคนเจ็บป่วยแม่งมากกว่าสวัสดิการที่เราเอาไว้ใช้รักษาคนเจ็บป่วยแม่งไม่เคยพอเลยอ่ะนั้นมันก็สะท้อนอยู่นะคนที่ลงทุนเป็นโอ้โหแสดงว่า demand แม่งเยอะกว่า supply เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นไงถ้าเราอ่ะ เป็นหุ้นส่วนบริษัทเนี้ย รวยแน่ เพราะ demand แม่งเยอะใช่ปะแทนที่ว่าเราแม่งต้องสะสมทรัพยากรแม่งเฉาเว้ยเราแม่งเลือกเป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้เลยดีกว่าเนี่ยหลักการมันก็เลยเล่นหุ้นไง เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่อยากให้เข้าใจว่าทำไมต้องลงทุน ไม่ใช่อยากรวยมามามาลงทุนนะเข้าใจผิด mindset คุณผิดแหละ ไม่ใช่อยากรวยมาลงทุนแต่เพราะว่า อยากลงทุนเพราะว่าอยากจะ แก้ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อไม่อยากสะสมเงินเพราะเงินจะด้อยค่าเรื่อยๆรู้สึกเหนื่อยเลยสะสมทรัพยากร ที่อนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแค่นี้เอง ทำไมต้องมาลงทุนเพราะฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่ที่ เรายังใช้ชีวิตอยู่ในโลกการลงทุนและเราก็รู้ว่าสุดท้ายเราของหลายอย่างเราต้องไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินมากขึ้นเรื่อยๆเพราะงั้นคุณ จึงควรมาศึกษาเรื่องการลงทุน นะครับ และต่อไป หลังจากที่คุณเรียนเทปนี้แล้ว หลังจากนั้นสิ่งที่คุณควรรู้คือเฮ้ยเมื่อคุณสนใจแล้วเริ่มสนใจแล้วคุณฟังผมคุณเริ่มสนใจแล้วเฮ้ยลงทุนแม่งดีว่ะต่อไปเนี่ยพอคุณสนใจเริ่มต้นลงทุนเนี่ย คุณต้องเจออะไรบ้างวะคุณต้องเตรียมอะไรบ้างคุณต้องรู้อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เทปหน้าเราจะไปฟัง ภาพใหญ่ๆกันว่าเฮ้ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ